ครับผม ซี เอ็ม ชัยยานะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาชมที่ดินตำบลแม่แฝก อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ พื้นที่ตรงนี้นะครับ มีน้ำประปา มีไฟฟ้า และถนนสาธารณประโยชน์นะครับ และเป็นเอกสารโฉนด พร้อมโอนได้ทันทีนะครับ ที่ตั้งตำบลแม่แฝก อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เนื้อที่อยู่ที่หนึ่งงานแปดตารางวา ต้องการขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น ราคายังต่อรองเจ้าของได้ด้วยตรงนะครับ อยู่ใกล้แหล่งชุมชน ไม่เปลี่ยว มีวิวสวยๆด้านหน้าของที่ดิน ที่ดินหันหน้าไปทางทิศเหนือ เพื่อนบ้านนิสัยดี หน้ากว้างอยู่ที่ สิบสี่ เมตร ลึก สามสิบสาม เมตร พื้นที่พร้อมปลูกบ้านอยู่อาศัย ห่างทางหลวง หนึ่งสี่หนึ่งสี่ สันทรายปาย สาม กิโลเมตรนะครับ ตรงนี้จะเป็นด้านวิวภูเขา และตรงนี้จะเป็นพื้นที่ของที่ดิน หน้ากว้าง สิบสี่ เมตร ลึก สามสิบสาม เมตรนะครับ ด้านข้างเคียงก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับ อยู่อาศัยตลอดนะครับ ตรงนี้ บรรยากาศดี ร่มรื่น และไม่เปลี่ยว พื้นที่ตรงนี้ห่างทางหลวง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ เชียงใหม่พร้าว สามจุดห้า กิโลเมตร ตรงนี้จะเป็นด้านหน้าของที่ดิน ตรงเสาแดงแล้วก็ไปถึงด้านซ้ายที่เป็นรั้วลวดหนาม ด้านข้างก็จะเป็นบ้านชาวบ้านที่มาปลูกอยู่นะครับ ก็ไม่เปลี่ยวเลย บรรยากาศดี พื้นที่ไม่ต้องถมแล้ว พื้นที่ตรงนี้ก็เหมาะที่จะสร้างบ้านเลยนะครับ น้ำประปา ไฟฟ้าผ่านหน้าที่ดิน ตรงนี้จะเป็นถนนด้านหน้าที่ดิน และข้างเคียงก็จะเป็นร้านค้า ร้านอาหารตามสั่งนะครับ ที่มีรถยนต์สีดำจอดอยู่ ผมจะพาเดินในพื้นที่นะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเจน คือแนวที่ตัดหญ้านี้เลยนะครับ และพื้นที่ตรงนี้ห่างทางหลวง หนึ่งศูนย์เจ็ด เชียงใหม่ฝาง สี่ กิโลเมตร และห่างตลาดสดแม่มะไล โลตัส บิ๊กซี ธนาคาร สถานีตำรวจก็ ห้า กิโลเมตรนะครับ อยู่แนวเขตติดต่อของอำเภอสันทราย แล้วก็อำเภอแม่แตงนะครับ ที่ผืนนี้ ที่ผืนนี้มีต้นไม้เล็กๆอยู่ในพื้นที่อยู่ สองต้นนะครับ เป็นต้นจามจุรีนะครับ ตรงนี้ ด้านท้ายที่ก็จะเป็นแนวของต้นลำไยอีกเจ้าหนึ่งเลยนะครับ ด้านที่สุดที่ก็จะอยู่ประมาณเสาสีแดงนี้ครับ จะมีหมุดให้เลยนะครับ ก็จะสังเกตได้ง่าย เจ้าของปักหมุดไว้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ ครับ ด้านหลังก็กว้างประมาณ สิบสี่ เมตร ด้านหน้าก็กว้าง สิบสี่ เมตรนะครับ หันหน้าไปทางทิศเหนือ ด้านข้างๆก็มีเจ้าของแล้วนะครับ ตรงนี้ ครับ พื้นที่ที่จะขาย หนึ่งร้อยแปด ตารางวาตรงนี้เลยนะครับ ห่างตัวเมืองเชียงใหม่อยู่ที่ประมาณ สามสิบหก กิโลเมตร การเดินทางสะดวกนะครับ เข้าออกได้หลายเส้นทาง เหมาะที่จะทำบ้านอยู่อาศัยนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นบรรยากาศของด้านหน้าที่ดิน น้ำดีดินดีนะครับ สำหรับท่านที่สนใจ ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด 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 ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ ซี เอ็ม แล้วก็สองสี่ตัวละ ซี เอ็ม ฝากทุกท่านติดตามช่องผู้ชายออนทัวร์ที่ดินเชียงใหม่ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ